ถึงแล้วครับฐานทัพของพวก skibidi
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
โดย Zero One รายการสถานการณ์มาหน่อยที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยน
ต่อศูนย์สถานการณ์ตอนนี้ พบผู้รอดชีวิตเหรอเดี๋ยวติดต่อกลับไปภายหลังนะครับ
Zero One Zero One ที่นั่นเกิดอะไรขึ้น
เป็นไปตามคาดสัญญาณที่นี่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกจริงด้วยเหรอ
แกต้องอยู่ไม่สามันยาก
น้อย
ไอ้นั่นยิงไม่เดินหรอก ดิจิตอลว่า เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ยลงไปตั้งหลักกันก่อนเถอะเพื่อน เป็นอะไรมากไหม
แค่นี้สบายมาก
เฮ้ยเพื่อนข้างหลัง
เป็นไงแม่นมา
เก่งดีนี่
เพื่อนหนีแล้ว
ดูแลลูกเมียฉันด้วย
เฮ้ยโซ่เฮ้ยแกนะแก
โอ้ยกูจะเจ้ามาไปกันอย่างเงี้ย
เฮ้ย
กูกำลังจะเทใครวะ
ตายทันทีสิวะเฮ้ย
นี่พวกเรามาช้าไปงั้นเหรอเนี่ย
ไม่ได้หรอกครับ
ยี่แฮมสเตอร์หน้าตาเป็นงี้งั้นเหรอ วันนี้ ของเล่นเจ๋งดีดิ เสร็จไปหนึ่งเลย
งานมันขัดบท หน่อยแกตายแน่ โอ้โหเจ็บตา
อะไรของมันล่ะเนี่ย
ตายยากตายเย็น
ทำดีมากครับ สปีกเกอร์แมนเตรียมตัวไว้ให้ดี
เงาดำแบบนี้มันถอยก่อนดีกว่าเราเฮ้ย
สวัสดีสุภาพบุรุษทั้งสองคน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เล่นมันเลยไหมลูกพี่
คราวนี้ แกไม่รอดแน่ Scientist Skibidi Toilet
เฮ้ยไปตายไส้เซ็งเท่งเรือ
ไม่รู้สึกอะไรเลยสักนิด
เฮ้ย
เฮ้ย
แหกแต่ปากก็รำคาญ
อะไรกัน
เฮ้ยจังหวะนี้แหละจุกเอาหนึ่งดอก
ไอ้พวกหมาขี้แพ้รีบๆตายไปได้แล้ว
แค่นั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอ้าวเฉยงั้นต้องเจอนี่
ฮะอะไรนะอ้อ อ่อนหัดเว้ย
อย่าหันหลังให้ศัตรูไอ้แก
ปากไอ้แกวะไอ้ตาได้แหละไอ้เศษเล็ก
ฉันมาช่วยแล้ว
มีไอ้ตัวนั่นรำคาญโผล่มาอีกตัวแล้วอย่างนั้นเหรอ
ตายเหรอเสียงนี่มัน
แกน่ะทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว
น้อยแน่แก
ไอ้ไททันคาเมล่าแมนดูเหมือนแกจะได้ใจใหญ่เลยนะ
ถึงเวลากำจัดขยะตรงหน้าฉันแล้วขยะก็ต้องอยู่ในถังขยะใช่ไหมล่ะ
ไอ้ที่จะทำอะไรของแกน่ะ
นี่มันพลังของทีวีแมน
ฆ่าตัวตายซะ
ต่อไปนี้จะไม่มีใครต่อกรกับ
ขอโทษด้วยนะทุกคน
โลกไปซะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะลูกพี่
ถอยไปสปีกเกอร์แมน
ให้หยุดไงเล่า
โอ้ย
บอกให้มันหยุดซะ
โย่
ยินแล้วนี่หยุดซะห้ามมันซะให้คำ
จะตายซะไอ้ scientist ไอ้ จีเฮมัน
โย่ฉันขอโทษฉันบังคับตัวเองไม่ได้
ไอ้ชั่วโอ้ย
ฮะ
แกคิดเหรือว่าแกจะทำอะไรฉันได้ ฮะ ใครวะ
ไม่ไหวแล้ว
มาได้สักทีนะ
ไม่ต้องห่วงไปนะทุกคน ข้า อยู่นี่แล้ว เดี๋ยวนะด็อกเตอร์กาไม่ได้สั่งกองหนุนมานี่แย่แล้วไงสู้เขานะด็อกเตอร์
สู้กับใครสู้กับอะไร
ไอ้ฟาทิต ถึงเวลาผมจัดการแล้ว
ย่า
นี่สำหรับ cameraman นี่สำหรับ speakerman และนี่สำหรับทุกคนที่ตายไป ไอ้คนอย่างแกน่ะที่ที่เหมาะสมมีแค่นรกเท่านั้นละแค่นี้นะมันยังไม่ถึงเสี้ยวกับสิ่งที่พวกแกทำเลย เฮ้ยเพื่อนข้าถามอะไรหน่อยสิคือว่าเมื่อกี้ข้า เปิดตัวได้เท่หรือเปล่าอ้าวเพื่อนฟื้นแล้วเหรออันนี้
ขอบใจนะ
อย่างนี้ก็แสดงว่า
ไง
อย่าแทงข้าอีกนะ
ได้เลยเพื่อนขอโทษด้วยนะ
ไอ้พวกนี้นี่ไม่หมดไม่สิ้น
เฮลโลสนใจกันหน่อยสิพวกเราต้องคนที่เหลือเป็นตัวจริงไม่ใช่กับเรามาพิสูจน์ดูสิ
ข้าเอง
แล้วเราไงต่อลูกพี่
ไปช่วยเขาสิ
ช่วยเขาเหรอโอเค
นี่มันได้อย่างนี้สิ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ซ้ายเหรอ
แย่แล้วไงล่มไม่เป็นท่า
เดี๋ยวนะเจ้านี่มัน
ฮะสวยชะมัด
ตายยากตายเย็นนะแกเนี่ยเฮ้ยคิดว่าจะหนีไปได้ง่ายๆนะโว้ยฉันไม่ปล่อยให้แกหนีหรอกเฮ้ย ไอ้แกเอ้ย
ทุกคนเข้าไปเลยฉันจะต้านไว้เอง
เฮ้ย บ้าเกือบไม่ทันซะแล้วให้เพื่อนยังไหวอยู่ไหม
แค่นี้สบายมาก ขอโทษที่มาช้านะ
เฮ้ยเพื่อนนายทำเต็มที่แล้วนะข้านับถือนายสุดหัวใจเลย
ฮะผมเก็บอาวุธของคุณมาให้
เหลือแค่อันเดียวสินะขอบใจมาก
พวกแกจะต้องชดใช้พวกเวรตะไลเกิดไอ้
ทุกอย่างเริ่มต้นก็ต้องมีจุดสิ้นสุดสินะถ้าพวกแกไม่เข้ามาพวกเราจะเข้าไปหาแกเอง